Elliott Wave ต่างจาก Demand Supply ยังไงนะครับ Elliott Wave มันเอาไว้มองภาพใหญ่นะครับเนี่ยสมมุติเรารู้แล้วใช่ไหมว่า Elliott Wave มันย่อ buy คลื่นสอง แล้วถ้าเกิดมันทำผิด pattern คือ หลุด low เดิมต่ำกว่าฐานคลื่นหนึ่ง เราจะได้รู้ไงว่า มันไม่ใช่ เอ บี ซี ใหญ่ คือ pattern ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยผิดหมดเลย แสดงว่ามันอาจจะฟอร์มตัวเพื่อลงต่อในภาพใหญ่แล้วเราหา pattern ขาลงต่อได้เลยนะ get ไหม เนี่ยถ้าเกิดมันแค่หลุดสอง สี่ลงมาอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาส นะครับ ที่จะ เปลี่ยน pattern ได้เลยนะ นะครับ แต่หลุดหลุดสอง สี่ยังมันมี demand ตรงนี้นิดนึง confirm เลยคือหลุดตรงนี้ เอาแบบ confirm แบบโคตรชัวร์เลย จะหลุด หนึ่งห้าอันนี้คือชัวร์สุดนะ หลุด หนึ่งห้า ปุ๊บ มันจะ confirm pattern ก็ลงต่อไปเลยฮะ ตรง สองศูนย์ศูนย์หก อย่างเงี้ย หรือว่า หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ย ก็จะลงยาวได้เลย get ไหมครับ ข้อดีของ Elliott Wave เนาะ เราสามารถเอาทฤษฎี Elliott Wave เนี่ย มาจับภาพใหญ่ ของราคาได้ เอส แอล แผนเรา มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนทิศทางไปเลย นี่คือข้อดีของการเอา Elliott Wave มาประกอบ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็น Fibo ใน Elliott Wave คุณจะได้โซนที่ได้ราคาที่คมขึ้น นะฮะ เหมือนตรงนี้ขึ้น B เนี่ย เรา sell กันมาเลยนะ Elliott Wave เนี่ย นักเรียน Elliott Wave เนี่ย เรา sell กันมานะ สองศูนย์สามเจ็ด เป๊ะเป๊ะ เนี่ยคลื่น B เนี่ย นักเรียน Elliott Wave เนี่ย sell กันมาเลย สองศูนย์สามเจ็ด เป๊ะเป๊ะ ลงมา ที พี กัน โอ้โห สุดยอด ข้อดี Elliott Wave เนาะมันจะได้เลขที่เป๊ะนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันจะสามารถมองการ กลับตัวใน time frame ใหญ่ได้เลย นะครับ โดยสร้างเงื่อนไขแบบนี้แหละ